10กำลัง3คูณ1,000 ใช่ไหม
เห็นช่องนี้ไหม
ใช่ไหม1,000คูณ10ตัวเนี้ยมีค่า หรือ10คูณกำลัง4ใช่ไหม10คูณ10กำลัง3ก็เป็น10กำลัง4ใช่ไหม ใช่ไหมครับ หรือ หนังสือบางเล่ม10กำลัง3ก็เขียนเป็น K เลยก็ได้ K เล็ก K คือกิโลกิโลคือ10ยกกำลัง3โอเคไหมครับหรือหนูจะเขียนนี้ก็ได้ หรืออันนี้ หรือ ถ้าเป็นค่า ว่า
ดูช่องนี้เนาะช่องสุดท้ายเห็นไหมครับ ช่องนี้ ให้เอาช่องที่หนึ่งนี่ช่องนี้เห็นไหมครับ เอาค่าจากช่องนี้ ลบค่าจากช่องที่สองโอเคนะครับจากช่องนี้หารด้วยค่าจากช่องที่หนึ่ง โอเคนะครับ
เราก็นั่งดู
แล้วคูณกับ100ค่าที่ได้ออกมาจะเป็นเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดที่ได้จากการวัด มันใส่เครื่องหมาย absolute เครื่องหมาย absolute หมายความว่าไงครับเราเรียนเลขลบยัง เรียนจำนวนลบยัง เรียนแล้วเนาะ สิ่งที่อยู่ภายใต้เครื่องหมาย absolute จะเป็นบวกหรือเป็นลบผลลัพธ์ก็จะต้องเป็น บวกโอเค
ตัวนี้
การทดลองเรื่องความต้านทานนะครับ
แต่หนูอ่าน
อันนี้
คำนวณเสร็จยัง
เนื้อหาจะเป็นเรื่องของการอ่านค่า
แล้วคำนวณ
ใช้มิเตอร์
แถบสี
อันนี้เสร็จแล้ว
วัดได้เท่าไหร่
ตัวต้านทานแล้วก็การวัดวงจรนะครับ
ก็ ทำของ R2
หนูอ่านได้ 10,000ใกล้เคียงกันอยู่ไหม
กฎของโอห์ม นะครับ
ใช่ไหมครับ
อยู่กับโครงการห้องเรียนพิเศษ SME นะครับระดับม .3
นึกภาพนะเหมือนหนูไปซื้อกางเกงเบอร์ 35หนูคิดว่าจะได้35ไหม
วันนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
เห็นไหมก็เหมือนกันของจริงหนูอาจจะวัดได้แค่
ขอบคุณอาจารย์
R2 ของ K
3-4
คณาจารย์มหาวิทยาลัย
เนาะไป
อันนี้
วัด
มหาสารคาม
เหมือนกัน
ช่องตัว
ที่ให้
อ่าน
R
ความอนุเคราะห์
ทฤษฎีหนูอ่านได้10,000โอห์มแต่ พอเราซื้อมาวัดจริงมันได้ 9,800ถือว่าใกล้อยู่เนาะ โอเคยัง ทำนี้เนาะ ทีนี้ลองดู เข้าใจหลักการแล้วเนาะ เป็นไง ตัวแรก นะตัวแรกอ่านได้ 10,000 โอห์มเนาะเห็นไหม
R2 PK ครับอ่านแล้ว
10 คูณ10 กำลัง3หรือ10,000หรือ10กำลัง4เนาะทีนี้ใช้มิเตอร์วัดได้เท่าไหร่
กี่กิโล R2 มีค่าเท่าไหร่
9.8 กิโลกิโลคือ10กำลัง
ค่าเท่าไหร่ครับ
กิโลคือ10กำลัง3เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็อยู่ประมาณ 9,840 โอห์ม
อะไรนะ
อ่านได้10,000 โอห์มใช้มิเตอร์วัดได้ 9,840
อันนี้ค่าวัดใช่ไหม ค่าจริงมันค่า C มันเท่าไหร่ครับ
โอเค หลังจากนั้นช่องสุดท้ายคือมาหาเปอร์เซ็นต์ error
แต่ C มันอยู่เท่าไหร่
เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาด จากการทดลอง
หน่วยเป็น
ไม่เกี่ยวกับช่อง error ตรงนี้นะ
กิโลโอเคนะครับโอเค
error ของแถบสีกับช่องสุดท้ายคนละอย่างนะ
R2 47 กิโลโอห์มนะ
เห็นไหมครับ
โอเค
ช่องสุดท้ายนี่ก็คือเวลาเราทดลอง
วัดเสร็จยังใครยังวัดไม่เสร็จ
ทางวิทยาศาสตร์เราก็จะเอาเคยได้ยินไหม ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะใช้สูตรเดียวกันหมดในโลกนี้ ทฤษฎีทดลองสู่ทฤษฎีแล้วอยู่ใน absolute ด้วยนะอยู่ในค่าสาม
อ่ะเงียบก่อนนะครับมาเดี๋ยวเราดูด้วยกันต่อนะครับ
แล้วคูณ100%เห็นไหม
โอเคต่อไปเราจะมาดูการต่อตัวต้านทานนิดนึงนะครับตัวต้านทานเนี่ยจริงๆมันต่อได้ด้วยกัน3แบบคือต่อแบบอนุกรมต่อแบบขนานแล้วก็ต่อแบบผสมแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมกับขนาน โอเคคำว่าอนุกรมกับขนานคืออะไรนะครับมาดูการต่อแบบอนุกรมนะครับนิยามของการต่อแบบอนุกรมก็คือ กระแสที่ไหลผ่าน R1 จะต้องไหลผ่าน R2 เรามาดูนะครับถ้ากระแสไหลเข้าที่ขั้ว A มันผ่าน R1 มาแล้วมันมีทางไปทางอื่นไหม มันไปทางอื่นได้ไหม ไม่ได้มันถูกบังคับให้ต้องไหลผ่านเลยครับ R2 ถ้ามันเป็นลักษณะนี้นะก็คือ R2 ตัวใช้กระแสตัวเดียวกัน เราจะเรียกว่า R2 ตัวนี้ต่อแบบอนุกรมกัน โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราจะหา R รวมระหว่างขั้ว A กับขั้ว
ขอบคุณที่รับชมนะครับ